ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ วันนี้มาอยู่กับช่องโยชิเทนะคะ แล้วก็กับเกม Sumikkogurashi Farm นะคะทุกคนนะคะ อันนี้เป็น อี พี ที่สามแล้วนะคะ หนูไม่อยากทิ้งเกมนี้จริงๆเลยนะคะ เพราะว่ามันน่ารักแล้วก็น่าเล่นมากเลยนะคะ ตอนนี้เราไปดูกันเลยว่าเราเริ่มมีพัฒนาการอะไรบ้างนะจ๊ะ Xmas Login Bonus ว้าว ได้ของฟรีเยอะมากเลย โอ้ my god เยอะมากนะคะ สิ่งที่มาใหม่เลยนะคะ ก็คือน้องรถไฟนะคะ ทุกคนหนูใช้เงิน หนึ่งพัน เหรียญนะคะ เพื่อที่จะเปิดการใช้งานนะคะ มันก็เขาก็จะบอกว่าเขาต้องการของอะไรบ้างนะคะ ถ้าเรามีครบเราก็ส่งของไป แล้วพอรถไฟกลับมาเนี่ยก็จะให้ไอเทมมาแบบนี้นะคะ นี่ค้อน แต่เขาก็จะมีแบบนี้มาให้นะคะ ก็โหลดใส่ไปเลย อันนี้ยังไม่มีแฮะ เก็บก่อนนะคะ ชืบแล้วก็ปลูกใหม่ด้วยนะคะ ต้องให้น้องๆทำงานบ้างนะคะ <laughs> โอเค รถไฟนะคะ โหลดใส่ไปเลยนะคะ เขาใช้ของน้อยมากค่ะทุกคน คือแต่ของที่ได้กลับมาก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะ อืม ไปแล้ว น่ารักจริงๆเลยนะคะ ตอนนี้หนูกำลังเก็บเงินนะคะ เพื่อที่จะซื้ออันนี้ค่ะ เป็นโรงไก่นะคะ ไว้ฟักไข่นั่นเองนะคะ สามพัน บาทเหลืออีกเก้าร้อยนะคะ หนูต้องหาเงินมาให้ได้ก่อนนะคะ ตอนนี้เก็บผลิตภัณฑ์ก่อน นม นี่ แล้วก็ใส่ใหม่นะคะ ขนมปัง ขนมปังใช้ง่ายมากเลยนะคะ ใช้แค่ข้าวนะคะ นี่หนูทำแบบว่ามิลค์ทีได้เยอะมากเลย แล้วก็หนูรู้แล้วนะคะ ว่าหนูจะหาชุดคริสต์มาสให้น้องได้จากที่ไหนนะคะทุกคน นี่นะคะมันจะอยู่ในช็อปนะคะ แล้วก็การ <laughs> การสุ่มของเราเองนะคะ ทุกคนมันเหลืออยู่ สิบสี่ day นะคะ ใช้เพชร สองร้อย เพชร ซึ่งหนูไม่อยู่ สี่ร้อย หนูจะมา อ่า มาโชว์เกลือในคลิปพร้อมๆกันกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้นะคะ หนูได้ไปชุดหนึ่งแล้วนะคะ มันให้กดฟรีครั้งหนึ่งนะคะ เป็นน้องคนนี้ได้นะจ๊ะ น้องเมี้ยว น้องเมี้ยวได้นะคะ น่ารักมากเลยนะคะ แล้วพอได้ชุดนี้นะคะ ชุดหนึ่งเนี่ย มันก็ปลดล็อกโบนัสของ Special คริสต์มาสด้วยนะคะ บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนนี้หนูมีของขวัญ แปดร้อยหกสิบแปด แล้วนะคะ ถ้ามีครบมันก็จะปลดล็อก ปลดล็อกของรางวัลแบบนี้นะคะ ถ้าได้พันหนึ่งก็ได้เงิน ห้าร้อย อะไรอย่างนี้นะคะ ไปเรื่อยๆเลย ตอนนี้หนูอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกร้อยแปดสิบเจ็ด นะคะ เป็นอันดับของหนูนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าถ้า ถ้าสร้างไอเทมที่ร้านไอติมนะคะ มันจะได้ เอ็กซ์ พี เพิ่มด้วย แต่ว่าหนูยังไม่มีร้านไอติมเลย น่าจะได้จังนะคะ หนูมีชุดน้องเหมียวแล้วตัวนี้นะคะ ก็เลยบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ เยี่ยมมากเลยนะคะ ทีนี้หนูจะมา เอ่อ สุ่มอีกรอบหนึ่งนะคะ ทุกคน หนูขอให้ไม่เกลือแล้วกันนะคะ หนูอยากได้ชุดคริสต์มาสมากเลย หรือชุดไหนก็ได้ของน้องหมีขาวนะคะ เอาแล้วนะ เอานะคะทุกคน ไป เฮ้ย มามามีขาวมา น้องหมี น้องหมี โอ้ยได้ซ้ำตัวเดิมอ่ะ แต่ว่าชุดนี้น่ารัก ชุดตัวคริสต์มาสโอ้แต่มันเป็นน้องตัวเดิมอ่ะ ไปดูก่อน เนี่ย น้องแมวก็มีสองชุดไงคะ นี่ เปลี่ยนเลย ใส่ชุดใหม่ เป็นยังไงบ้าง นี่ได้เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ โบนัส โอเค แต่ว่า เอ่อ ได้เป็นตัวเดิม ตัวอื่นยังไม่มีชุดใส่เลย โอ้ได้อีกรอบหนึ่งนะคะ ได้อีกรอบหนึ่งได้อีกรอบหนึ่ง เอานะ ความเกลือนี้ เกลือมันช่างเต็มหัวหนู น้องมีขาว What the fuck <laughs> หนูอ่ะก็ชอบแมวนะ น้องเนโกะเนี่ย แต่ว่าน้องเนโกะจะมากวาดสามชุดรวดไม่ได้เดี๋ยวหนูมีครบทุกทุกชุดเลยของน้องแมวเนี่ยแบบก็ แง่ แง่แง่แง่แล้วคนอื่นเรา ไม่มีชุดเลย หนูหมดแล้วค่ะ ใส่ฟรี เฮ้ย เกลือแบบกวนๆนะคะ ครั้งละสองร้อยนะคะ แล้วมีฟรีรอบหนึ่งใครเล่นก็อย่าลืมไปกดฟรีนะคะ ได้ครั้งหนึ่งนะคะ คือแบบเออ my god ทำไมได้น้องแมวแค่ตัวเดียวล่ะ หนูดูเพชรก่อนสิ <laughs> มันมีแพ็คด้วยนะคะ แพ็ค start up อะไรเงี้ย standard pack นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ซึ่งหนูเอ่อคงไม่อะค่ะ คงไม่นะคะ คงไม่หรอกนะ คงไม่หรอก โอเคนะคะ ได้มาเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โบนัส เราอาจจะได้ของรางวัลมาเพิ่ม ไม่เป็นไร ในภายภาคหน้าเราอาจจะได้เพชรมาเพิ่มก็ได้นะคะ จากรางวัลนี้ก็ได้เพชรเพิ่มนะ ครั้งละสิบบาท ครั้งละสิบเพชร น้อยมากเลย เคลได้ดูน้องคนอื่นดีแบบยืนหนาวไม่มีชุดใส่ น้องหมี น้องหมีของหนูอ่ะ ไม่มีชุดอ่ะ เฮ้ย โอเคนะคะ เรามา take all นะคะ อย่าลืม take all ของที่ได้มาด้วยนะคะ มันจะอยู่ในกล่องจดหมายนะคะ กล่องทองด้วยได้อะไรอ่ะ เป็น recipe หนูเข้าใจแล้วนะคะ ว่าที่เป็น recipe คืออะไร คือหมายความว่าเราจะได้แผนผังของของตกแต่งมานะคะ แล้วเราค่อยเข้าไปซื้ออีกทีหนึ่งนะคะ นี่ ต้นไม้สีส้ม อุ้ยสวยจัง โอเค เราต้องหาเงินอีก เก้าร้อยนะคะ เพื่อที่จะซื้อนะคะ น้องฟักไข่ตัวนี้นะคะ นี่ไงเราได้แผนผังมาแล้ว แล้วก็มาซื้ออีกทีหนึ่งนะคะ สวยมากเลยเมเปิลนะคะ แต่ว่าถ้ามาวางตอนนี้คงไม่เข้า หนูอยากให้มีต้นคริสต์มาสมากเลย แต่ไม่มีเลยนะคะ คือน้องแมวกวาดเรียบเลยนะคะ สามชุด โอเค เราส่งของนะคะ หาเงินหาเงิน ดูโฆษณาก็ได้นะคะ น้องจะปักอยู่ตรงนี้นะคะ จะได้เพชรด้วย ขยันขยัน ดูโฆษณาน่าจะได้อีกสักรอบหนึ่งนะคะ เราสามารถขายของโดยตรงเลยนะคะ จากคลังของเรานะคะ กดที่ก็เนี่ย กดที่กล่องตรงนี้นะคะ ไอเทม แล้วก็ขาย กดขายได้เลยนะคะ จะได้เงินแบบว่าไม่ต้องตามออเดอร์เลย ขายขนมปังด้วย โอเค ปลูกใบชานะคะ แต่ว่าชุดเนี่ยเหลืออีกสิบสี่วันหนูว่าอาจจะได้อีกชุดสองชุดนะคะ เก็บเงินเก็บเพชรดูโฆษณาไปเรื่อยหนูว่าน่าจะได้นะคะ โอเคหนูจะหาเงิน สามพัน ทันไหมเนี่ยในคลิปนี้ ดูโฆษณาได้เพชรมาสาม สามตุ่ม กว่าจะถึงสองร้อยตุ่ม นี่ ดูไว้ก่อนค่ะ ไม่ได้อะไรดูดูไว้ก่อนดูเฉยๆดูเฉยๆสี่สิบสี่บาทได้สองร้อยห้าสิบเพชร อันนี้ดูคุ้มๆนะ เฮ้ๆดูไว้ก่อนดูไว้ก่อน นี่ สตาร์ starter pack นะคะ สามสิบหกบาทได้หนึ่งร้อยเพชร โอ้ย แต่ยังมีชุดอื่นๆอยู่ด้วยนะคะ มีน้องๆนะคะ มีชุดพ่อครัว ชุดทำอาหารนะคะ แต่ว่าชุดเนี่ย เนี่ยไอชุดนี้ก็น่ารักนะ ชุดแบบว่าเป็นน้องแมว ชุดน้องวัวนะคะ น่ารักเหมือนกันเลย อยากให้น้องมีชุดกันทุกตัวเลยอ่ะ น้องแมวกวาดเรียบนะคะเหลืออยู่หกร้อย หนูรีบขายของก่อน หาเงินขายให้หมดเลยค่ะ มันมีมินิเกมเข้ามาใหม่นะคะ ตัวนี้คืออะไรก็ไม่รู้ หนูก็ลองเล่นมาอยู่นิดนึงนะคะ มันได้ปลามานะคะ แล้วก็มี exchange ด้วยนะคะ อ๋อ เปลี่ยนปลาเป็นใบไม้ อ๋อ เป็นเป็นสิ่งของได้ด้วยนะคะ โอ้ เป็นมินิเกมนะคะ เนี่ยหนูลองเล่นให้ดู เล่นง่ายๆนะ จับคู่ นี่ ได้ปลาสิบแล้ว แล้วก็ปลาพวกนั้นไปแลกของได้นะคะ ก็น่ารักดีเหมือนกัน ได้เป็นเท่าไหร่ ได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะคะ สี่สิบแปด ยังไม่ถึงเลย ห้านาทีจะเล่นได้อีกทีหนึ่งนะคะ อืม แลกเป็น product ได้ด้วยนะคะเนี่ย เออ เอาไปขายได้ เฮ้ย อีกสามร้อย เราไปดูฟาร์มคนอื่นฆ่าเวลาดีกว่านะคะ นี่ฟาร์มอันดับหนึ่งนะคะ ของอีเวนต์นี้ ดูกัน โหลดนานจัง เพราะว่ามีของเยอะแน่เลยโอ้ my god อุ๊ย โอ้โห ใหญ่มาก โอ้โห นี่นะคะ เขามีฟาร์มนะคะ มีกังหันลม กังหันลมนะคะ มีอีกาด้วย อีกาน่ารักจังเลยเนี่ย ไล่อีกาได้ไหม ดูเขามีชุดคริสต์มาสทุกชุดเลย เขาเป็น เขาคงไม่ใช่สายฟรีแล้วนะแบบเนี้ย อืม น่ารักจังเลย นี่ไงน้องแมว นี่ไง ไหนน้องหมีขาวนะเมื่อกี้ก็ดูแล้วนี่วะ ไหนวะ น้องหมี นี่ไงอ่ะ อยากได้ชุดน้องหมีบ้างนะคะ follow เลย ขอบคุณมาก เป็นแบบว่า inspiration ได้ดีนะคะ เก็บนม อุ้ยพอดีเลยค่ะ สามพัน สร้างได้แล้วนะคะ น้องชิคเก้น โรงฟักไข่ ไว้ตรงนี้เลย ดีไหมเนี่ย จะไว้ตรงนี้ดี หันหน้ามาทางนี้ นี้นะ เย้ โอ้ สองชั่วโมงนะคะ น่าจะอยู่ใน อี พี หน้านะคะ โอเค ประมาณนี้นะทุกคนนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ดูซีรีส์นี้นะคะ หรือว่าถ้าใคร ชอบนะคะ มีลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ ลิงก์เกมนะนะคะ ทุกคน เกมนี้น่ารักมากนะคะ หนูแนะนำให้เล่นนะคะ อีกแล้ว แนะนำทุกเกมเลยให้เล่น เล่นหลายเกมเหลือเกิน ขอบคุณมากค่ะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องหนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกัน อี พี หน้าจ้า เอ้ย น้องมานั่งเก้าอี้ด้วย <laughs>